สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปดูสถานการณ์การรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตซึ่งมีข่าวว่ามีการประทะกันอย่างดุเดือด นอกจากนี้เรายังมีวิดีโอภาพหายากสำหรับเหตุการณ์รถถังของกองทัพยูเครนจำนวน1คัน สามารถจัดการรถถังของกองทัพรัสเซียได้จำนวน2คันสำหรับการรบกันเพียงคราวเดียวเท่านั้น ส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าววันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์การรบในยูเครนกันก่อนนะครับ ซึ่งสำนักข่าวอาจาซีราและบล็อกเกอร์ทางด้านการทหารชื่อดังอย่างร็อบลีได้รายงานตรงกันว่ากองทัพรัสเซียยังคงสามารถรักษาโมเมนตัมในการบุกได้ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทิศทางของการบุกของกองทัพรัสเซียในขณะนี้ก็คือบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตและบริเวณพื้นที่ของเมืองอัฟดีอิฟกาครับ โดยเฉพาะการรบกันที่เมืองบักมุตนั้นมีรายงานว่ายูเครนกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากและตึงเครียด เจ้าหน้าที่ของทางยูเครนบอกกับสื่อว่ากองกำลังรัสเซียพยายามที่จะผลักดันแนวป้องกันของยูเครนโดยการทิ้งระเบิดนวิถีที่ทรงพลังและมีการส่งกำลังฐานราบยานเกราะเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ส่วนทางการของยูเครนนั้นพวกเขาก็ยังคงทำการต่อสู้เพื่อรักษาพื้นที่ที่เป็นแนวกันชนระหว่างเมืองบักมุตและเมืองชาชีพย่าเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งพื้นที่ของเมืองชาชีพย่ามันตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเมืองบักมุตนะครับคุณผู้ชม เมืองนี้เป็นเมืองขนาดใหญ่และเป็นฐานส่งกำลังบำรุงของยูเครนให้มาทำการรบอยู่ในเมืองบักมุตนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ากองทัพรัสเซียนั้นต้องการเดินหน้าโจมตีเมืองนี้เป็นเมืองต่อไปอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมเราพบว่าการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตในสัปดาห์ที่แล้วนั้นกองทัพยูเครนยังคงสามารถทำการโจมตีรถถังและยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้อย่างมากมายครับโดยเฉพาะการใช้งานโดรนแบบ FPV นั้นก็ยังคงถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องทางการของยูเครนได้อาศัยปืนใหญ่สนามและกับดักระเบิดรถถังคอยยิงโจมตีขบวนคอนวอยของรัสเซียเพื่อทำให้ขบวนยานเกราะของกองทัพรัสเซียนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับหลังจากนั้นทางการของยูเครนก็มักจะใช้โดรนแบบ FPV คอยตามเก็บงานในภายหลังตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นดังต่อไปนี้ล่ะครับ ส่วนกองทัพรัสเซียดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยสนใจกับความสูญเสียมากนะครับ กองทัพของรัสเซียยังคงเดินหน้ารุกต่อไป ถึงแม้ว่าจะสูญเสียอย่างหนักก็ตาม นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า พวกเขายังคงโจมตีที่ตั้งรับของกองทัพยูเครน ด้วยระเบิดร่อนอย่างหนัก เพื่อหวังที่จะรุกพื้นที่ของยูเครนต่อไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ต่อมาต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเซอร์ไพรส์เช่นกันนะครับ เพราะว่ารถถังของกองทัพยูเครนจำนวนเพียง1คันเท่านั้น สามารถซุ่มโจมตีรถถังของกองทัพรัสเซียจำนวน2คัน ให้ระเบิดไปได้ ในพื้นที่การรบกันทางด้านทิศตะวันออกของยูเครน ก็ถือได้ว่าเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญของพลรถถังยูเครนนะครับ ส่วนการรบกันในพื้นที่อาฟดีอิฟกานั้น พบว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่จะไล่กองทัพยูเครนให้ออกห่างจากแนวลำน้ำให้ได้ พวกเขาพยายามรุกเข้าใส่ยูเครน แต่ว่าก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่ารัสเซียนั้นมักจะใช้รถขนส่งขนาดเล็กที่ผลิตจากจีนทำการขนทหารแทนการใช้ยานเกราะแบบ BTR เหมือนที่ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ทำให้พวกเขานั้นตกเป็นเป้าปืนใหญ่สนามของยูเครน และทำให้ทหารของรัสเซียเสียชีวิตมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่ารถแบบนี้มันจะไม่มีเกราะป้องกันเลยนะครับ ต่อมานะครับการรบกันในบริเวณพื้นที่ของโอลิครีฟพบว่าทางการของยูเครนได้ใช้ปืนใหญ่สนาม ยิงกระสุนแบบแตกอากาศโจมตีหน่วยปืนครกของกองทัพรัสเซีย ซึ่งอยู่ห่างจากแนวหน้าไปราวๆ 4-5 กิโลเมตรครับสำหรับกระสุนแบบแตกอากาศนั้นถือได้ว่าพวกมันมีพลังการทำลายล้างที่สูงมาก แล้วก็เป็นวงกว้างด้วยนะครับซึ่งยูเครนก็ยังคงพยายามที่จะรักษาพื้นที่ในบริเวณโอลูครีฟเอาไว้ หลังจากเมื่อปีที่แล้วกองทัพยูเครนได้ทำการยึดพื้นที่เหล่านี้กลับคืนมาจากกองทัพรัสเซียครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของโนโวมิไคลเรียบกานั้นพบว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดดินแดนของยูเครนเพิ่มเติมได้เล็กน้อย แต่ว่าการรบกันในบริเวณนี้ก็มีการสู้รบกันอย่างติดพัน โดยทั้งสองฝ่ายนั้นต่างได้ใช้ปืนใหญ่สนามเข้าดวลกันนะครับพบว่ากองทัพรัสเซียก็เสียหายหนักมากเช่นกันสำหรับการรบกันในบริเวณนี้ครับทั้งนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าสนามรบในภาคตะวันออกของยูเครนจะดำเนินการต่อไปอย่างไร หลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นเริ่มเสียเปรียบกองทัพรัสเซียในเรื่องของการขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่และอาวุธหนัก ส่วนกองทัพรัสเซียเองก็พยายามที่จะรุกหนักเข้าใส่ยูเครนในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 25 มีนาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 640 นาย รถถัง 11 คัน ยานเกราะ 25 คัน รถขนส่งทางการทหาร 47 คัน ปืนใหญ่สนาม 22 กระบอก โดรน 29 ลำ ขีปนาวุธ 18 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 3 ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่มีความน่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยเมื่อวานนี้ก็มีผู้เสียชีวิตจำนวน10รายหนึ่งในนี้ก็เป็นเด็กด้วยนะครับหลังจากที่ทางการของรัสเซียนั้นได้โจมตีทางอากาศใส่ยูเครนซึ่งมุ่งเป้าการโจมตีไปที่กรุงเคียฟโดยผลกระทบจากการโจมตีดังกล่าวนั้นก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศยูเครนนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักและเป็นวงกว้างเช่นกันครับส่วนการโจมตีทางด้านใต้บริเวณพื้นที่เมืองไมโครเรฟและเมืองโอเดซาทำให้ชาวยูเครนเกือบ10คนได้รับบาดเจ็บและเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีโรงงานแห่งหนึ่งของยูเครนเกิดเพลิงไหม้ขึ้นครับเจ้าหน้าที่ของทางยูเครนนั้นได้กล่าวว่าพวกเขาสามารถสกัดกั้นโดรนพีชีพของกองทัพรัสเซียได้จำนวน8ลำจากทั้งสิ้นที่รัสเซียส่งมาจำนวน9ลำนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปอัปเดตเป้าหมายการโจมตีของยูเครนในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียกันต่อนะครับซึ่งพบว่าจุดที่ได้รับความเสียหายนั้นมีอยู่3จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือศูนย์สื่อสารของกองทัพรัสเซียจุดที่2ก็เป็นบริเวณท่าเรือเซวัสโทโป โดยแต่แรกนั้นมีรายงานว่าเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียจำนวน2ลำจมลงอย่างไรก็ตามในภายหลังตรวจสอบพบว่าเรือทั้ง2ลำนั้นได้รับความเสียหายแต่ว่ามันยังไม่จมนะครับส่วนจุดที่3เป็นสนามบินมีรายงานว่าเครื่องบินรบแบบซู-27 ของกองทัพรัสเซียถูกทำลาย1ลำและอีก2ลำได้รับความเสียหายอย่างหนักครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เราก็คงต้องรอการยืนยันจากกองทัพยูเครนอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ